สวัสดีครับ ศรีสะเกษสร้างบ้าน Channel ครับวันนี้ครับมานี่เลยครับ อำเภอราศีสไลครับทางนี้ครับอำเภอศรีราชครับผมที่นี่คือบ้านโจดนาลือครับมาดูบ้านสีเทาของเรานี้นะครับผมหลังคามุงด้วยเพรสทีจครับ Midnight Grey ครับผมของตาช้างนะครับ มาดูข้างในก่อนนะครับผม นะครับเรามาดูส่วนหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านของเรานะครับผม4 เมตรคูณ2 เมตรครับผมแล้วก็ประตูลายมังกรครับประตูลายมังกรนี่ครับ ลูกค้าเป็นคนสั่งมาให้เรานะครับเป็น นี่ครับ เป็นไม้สักนะครับนี่คือในระหว่างรีวิวนี้งานยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็คือยังเหลือเก็บงานรอบสุดท้ายมีเก็บสีแล้วก็พอดีผ่านมาก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับบ้านสวยมากครับสีเทา ครับผม ครับขยับเข้ามาในส่วนห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกคือ นี่ครับจะมีเอกลักษณ์รู้เลยนะครับว่านี่คือบ้านฝรั่งแน่นอนครับมีเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ครับเคาน์เตอร์บาร์นี่ครับก็คือ ถ้าทำกิจกรรมทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มาเสิร์ฟมาวางแล้วก็มาดื่มกินตรงนี้ก็คือลักษณะของบ้านสไตล์ฝรั่งนะครับผม นะครับก็คือหน้าต่างเป็นสีดำแล้วก็ข้างในก็เป็นสีเทาเหมือนเดิมนะครับนะครับ ในส่วนห้องรับแขกห้องนี้นะครับกว้าง7ครับคูณ 5.5 นะครับ7คูณ 5.5 ครับผม กว้างขวางครับใหญ่มากครับทำกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายเลยครับในส่วนของเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับนี่ครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์นี่ครับก็คือนี่ครับก็คือนี่ครับนี่ครับก็แข็งแรงครับ มีกระเบื้องข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับอันนี้เป็นลายหินครับลายหินก็คือนี่ครับ ทำให้หน้างานเราดูโดดเด่นขึ้นมานะครับผมด้านหลังก็คือจะเป็นครัวครับเป็นครัวคือ ต่อเนื่องกันเลยกับห้องรับแขกห้องนี้นะครับ สำหรับห้องครัวห้องนี้นะครับ 3.5 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับก็คือเราจะทำเป็นอันนี้ครับเป็นลักษณะเป็นเคาน์เตอร์ให้แล้วก็พันเป็นรูปตัว L มาผสมเป็นรูปตัว U กับนี่ครับเป็นเคาน์เตอร์นี้เลยครับผมด้านหลังก็จะมีประตูออกให้ออกหลังบ้านนี้ครับประตูออกด้านหลังครับ ประตูก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้สักเหมือนกันลูกค้าจัดมาให้เราติดตั้งให้นะครับตัวนี้ ก็มีงานเพิ่มลดกันระหว่างทำงานเป็นเรื่องปกติครับผมแล้วก็นี่ครับนะครับตู้ control ของเราก็เป็นนะครับเป็นของ ชไนเดอร์ครับก็คือเป็นของชไนเดอร์แล้วก็ควบคุมมี circuit เยอะแยะมากมายครับก็คือแยกเป็นโซนแต่ละห้องครับอันนี้คือ control หลักถ้าปิดนี้ปุ๊บไฟในบ้านนี้ดับหมดเลยส่วนพวกนี้เล็กๆเนี่ยครับมีเป็น10 ตัวเลยครับก็คือคุมแต่ละห้องแต่ละโทนแต่ละโซนนะครับผม ครับขยับมาในโซนนี้ครับโซนนี้ก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีห้องนอน3ห้องเรียงกันอยู่แบบนี้นะครับอยู่นี่เคยห้องนอน1 2 3หลังนี้มี3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำนะครับ นี่ครับขยับมาตรงนี้ครับนี่คือห้องน้ำครับห้องน้ำครับคืออย่างประตูของเรานี่ครับประตูของเราคือเป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วครับมีบานมีเกล็ดอย่างนี้ให้เข้ามาแล้วก็ ห้องน้ำก็จะแยกมีการแยกนี่ครับ แยกห้องน้ำนี่ห้องอาบน้ำก็จะต่ำลงไปนะครับในระหว่างถ่ายทำนี้ห้องน้ำนี่ยังไม่เสร็จนะครับห้องน้ำนี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่า ยังอยู่กันไปปลายงานพอที่ผ่านมาก็เลยมารีวิวให้หลายๆท่านอยากดูก็เลยมาให้ดูครับอันนี้เคาน์เตอร์ตัวนี้ครับเคาน์เตอร์นี้เป็นลักษณะเป็นสำเร็จมานะครับอันนี้คือลูกค้าขอเพิ่มเติมไปสัญญาครับเพราะลูกค้าอยากได้แบบนี้เลยครับ แล้วก็นะครับชักโครกอันนี้ลูกค้าก็เป็นคนเลือกนะครับตัวนี้ก็คือนี่ครับเป็นแบบฝาฟิปนะครับเราเปิดปุ๊บมันก็ยังจะไม่ลงมามันจะค่อยๆลงแบบนี้เลยครับค่อยๆลงครับค่อยๆลงมาส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นครับก็คือเป็นของเราครับนี่ครับก็คือที่ใส่สบู่แล้วก็พวกวาล์วต่างๆนี่ครับก็คือมันยังไม่สมบูรณ์นะครับก็จะมีในนี้ต้องใส่ฝักบัวนะครับอันนี้คือเป็นวาล์วที่ควบคุมทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นก๊อกเตี้ยแล้วก็เวลา ล้างไม้ล้างมือหรือว่าล้างเวลาเราซักผ้าหรืออะไรอย่างนี้ครับได้เลยครับ ห้องน้ำห้องนี้ครับก็คือลักษณะเป็นโทนสีขาวครับมีที่ใส่สบู่แบบนี้ครับมีช่อง วางของแบบนี้ครับในบ้านหลังนี้คือต้องการให้มีดีไซน์แบบนี้เลยครับ ครับวันนี้ขยับเข้ามาในห้องนอนใหญ่นะครับ3เมตร50คูณ4เมตรนะครับก็คือประตูก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นไม้สักเหมือนเดิมครับลูกค้าสั่งมาให้เราติดตั้งให้ครับก็ห้องนี้จะมีติดตั้งทีวีแล้วก็ปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในตัวก็คือจะเป็นลักษณะประตูของเราเหมือนเดิมครับประตูเหมือนเดิมแล้วก็ หลังนี้ก็จะมีการติดตั้งน้ำอุ่นครับจะมีเบรกเกอร์ควบคุมไว้หน้าห้องน้ำครับแล้วก็เป็นปลั๊กแล้วก็มีสวิตช์ครับสวิตช์ก็เปิดไฟในห้องครับ ก็จะมาในห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ครับก็คือเป็นโทนสีขาวจะเหมือนกับห้องนู้นเลยครับลูกค้าชอบโทนนี้มากแล้วก็เป็นเหมือนกันเลยก็จะมีกระจกแล้วก็ชุดอ่างล้างหน้าสำเร็จครับตอนนี้เป็นชุดสำเร็จครับก็คือรอการติดตั้งพวกก๊อกพวกอะไรต่อไปก็ครับ สุขภัณฑ์นี่ครับชักโครกก็คือลูกค้าจัดหามาให้เราครับแต่ว่าอุปกรณ์หลักๆอย่างอื่นก็จะมีพวกนี้ครับก็คือนี่ครับอันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ประกอบสำเร็จนะครับนี่ครับเป็นสายชำระครับอันนี้เป็นสายชำระครับ เนี่ย ก็รอการติดตั้งให้สำเร็จให้เสร็จสิ้นต่อไปนะครับก็จะมีนี่ครับที่ใส่กระดาษชำระก็คือก็มีให้อยู่แล้วครับแล้วก็ห้องนี้พิเศษครับลูกค้านี่ครับติดกระจกกั้นส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีเป็นงานปกติเราที่จะใส่ราวพัดผ้านะครับราวพัดผ้าครับราวพัดผ้าติดตั้งแข็งแรงครับนี่โยกก็ยังไม่เป็นไรแล้วก็ งานอื่นๆก็จะมีที่ใส่สบู่แล้วก็พวกวาล์วต่างๆรอ ประกอบให้เสร็จแล้วก็นี่ครับสายไฟที่โผล่อันนี้ นี่ครับสายไฟอันนี้คือรอติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นครับ แล้วก็นี่ครับก็คือในช่องอย่างนี้ครับอันนี้คือทำเว้าเข้าไปครับเป็นเว้าเข้าไปแล้วก็เพื่อใส่พวกอาจจะวางแชมพู หรือว่าสบู่เหลวอย่างนี้ครับ นี่ครับก็คือขยับมาห้องนอนถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าตัวบ้านห้องนอนนี้นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับ3เมตร50คูณ4เหมือนกันครับห้องนอนห้องนี้ก็สีเทาเหมือนกันครับทั้งบ้านนี้คือทุกห้องนอนจะเป็นสีเทาหมดเลยครับ แล้วก็บนนะครับก็คือจะมีดาวไลท์ทุกห้องครับมีดาวไลท์อยู่ติดตั้งเป็น ไฟเป็นดาวไลท์ของเราครับก็คือข้อดีของเขาคือเรามองว่าถ้าเกิดมันเสียปุ๊บเราสามารถสับสวิตช์แล้วก็หมุนลงมาแล้วก็ใส่ตัวใหม่ได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาครับเพราะว่าบางบ้านมีแต่แม่บ้านผู้หญิงก็สามารถสับสวิตช์อย่างนี้ครับอันนี้ครับก็คือปิดนี่ครับปิดหลอดไฟปิดสวิตช์แบบนี้แล้วก็ สามารถไปหมุนแล้วก็ใส่ใหม่ได้เลยครับผม นี่ครับมาขยับมาที่ห้องนอนตรงกลางบ้านนะครับอยู่ตรงกลางคือปีกซ้ายนี่คือครัวนะครับด้านขวาคือห้องนอนใหญ่ครับนี่คือห้องนอนตรงกลาง3.50 เมตรคูณ4 เมตรเหมือนกันครับสีเทาเหมือนกันก็ให้สังเกตว่าคืออย่างงานของเรานะครับคือจากขอบวงกบเนี่ยขึ้นไปถึงฝ้าค่อนข้างจะสูงมากนะครับดูจากขอบประตูก็ได้ครับครับประตูนี้จะสูง2 เมตรนะครับนี่ครับก็คือจากขอบประตูขึ้นไปก็คือเป็นเมตรเลยครับ จากพื้นชนฝ้าเราจะเอางานสูงสุดก็ประมาณ2เมตร80 90 ขึ้นไปนะครับงานของเราเป็นลักษณะเป็นแบบนี้เลยครับผม ขยับมาโซนห้องครัวนะครับห้องครัวปกติของเราก็คือนี่ครับเราก็จะมีอ่าง2หลุมไว้ให้แล้ว นะครับแล้วก็มีครับ มีก๊อก ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ นี่เป็นบานซิงค์คู่ครับแล้วก็คืออันนี้เป็นลักษณะเป็นบานแก๊สครับนี่สามารถเอาถังแก๊สเลื่อนเข้าไปครับแล้วก็ปิดฝาไว้ครับแล้วก็ช่วงนี้ยังรอเตามาติดตั้งนะครับแล้วก็มีที่ดูดควันมาใส่ตรงนี้นะครับช่วงนี้ยังปลายงานอยู่ยังไม่ได้มาติดตั้งให้เสร็จนะครับเราอีกนิดนึงก็คงจะเสร็จเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ คือส่วนเสาประดับหน้าบ้านนะครับอันนี้ลักษณะเป็น กระเบื้องนะครับกระเบื้องครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกมาให้เราคือลูกค้าอยากออกให้ออก earth tone นิดนึงตัดกับสีเทานะครับอันนี้คือเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับไม้ฝาเชอร่าทำสีเทานะครับตัดด้วยบัวสีขาวซึ่งมันจะโดดเด่นขึ้นมาค่อนข้างจะมากเหมือนกันนะครับ ครับขยับมาข้างบ้านครับก็คือเราใช้ไม้ฝาเชอร่านะครับประดับเป็นตัวประดับครับเป็นตัวประดับแล้วก็ตีขึ้นไปครับแล้วก็ทาสีอันนี้ก็คือลักษณะเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ครับที่ยื่นออกมานี้ครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จคือ เป็นท่อกำจัดปลวกครับข้างในจะเป็นระบบท่อที่วิ่งรอบบ้านทั้งหมดนี้เลยครับแล้วก็ เมื่องานเสร็จครับไปเราก็จะมาตัดออกแล้วก็ใส่เป็นฝาครอบเข้าไปให้เสร็จสิ้นเหมือนหลังอื่นที่ลูกค้าอาจจะเคยเห็นมานะครับเป็นจุดแบบนี้ก็เหมือนกันครับนี่ครับจากหน้าบ้านจากเสานี้ครับ ไปหลังบ้านนู้นนะครับไปหลังบ้านนู้นนะครับ 9.5 เมตรครับ นะครับจากเสาหน้าบ้านนะครับไม่ใช่ระเบียงนะครับจากเสาหน้าบ้านไปถึงหลังครับ9.50 เมตรครับผม ด้านซ้ายมือของผมนี่คือไปนู่นนะครับด้านขวามือสุดของผมเลยคือ10 เมตร 50นะครับผม10 เมตร 50ครับ พื้นที่ใช้สอยของหลังนี้ประมาณ120 ต้นๆนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาหาเราครับเรามีทั้ง Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับหรือไม่ก็โทร 063-789-9666 นะครับ